คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะ กับสูตรคำนวณนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการคำนวณสูตร แนวทางนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ หาแนวทางหา สูตรมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนานะคะ ก็คือสี่เลขนี้มาบนนะคะ ก็คือมาบนอย่างเดียวสำหรับ สูตรก็คือสูตรนะคะ อันนี้เราไม่ สูตรนี้เรา แค่คำนวณออกมาว่าสี่ตัวนี้ต้องมาบนนะคะ ก็บางทีก็มาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็แล้วแต่นะคะสำหรับสายวิ่งหรือสายรูดชื่นชอบก็ สามารถเอาไปวิ่งไปรูดหรือว่าไปจับคู่กับตัวที่ ชอบก็ได้นะคะ เราก็มาคำนวณกันต่อเลยนะคะ ว่าแนวทางของเรายังเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะไปรอผลในงวดวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปี หกสี่ นะคะ ก็มาเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน สิบเอ็ด ปี หกสี่ กันเลยนะคะ สำหรับสี่เลขนี้มาบนอย่างเดียวนะคะ ลากไม่เกี่ยวนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้มาจับคู่นะคะ เรา คำนวณเพื่อที่จะหาตัวเด่น บนอย่างเดียวนะคะ เลขคงที่ของเราก็ยังเป็นที่หนึ่ง สาม สี่ ตัวเก่าตัวเดิมนะคะ แล้วก็บวกบวกแล้วก็บวกนะคะสำหรับแปดก็คือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเราจะบวกกับหลักหน่วยนะคะ แปดบวกหลักหลักหน่วยก็คือหนึ่ง แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกกับเลขคงที่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบนะคะ เราก็เอาแค่เลขศูนย์เลขท้ายตัวเดียว ศูนย์บวกกับเลขคงที่อีกสามนะคะ สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกกับสี่ เลขคงที่สี่นะคะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะสี่ตัวนี้ มาบนอย่างเดียวนะคะ บางทีก็มาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็ ก็เป็นบางงวดบางวันนะคะ สูตรนี้เราไม่ได้มาจับคู่นะคะอันนี้ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ ก็จะมีเก้านะคะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาศูนย์ สาม แล้วก็เจ็ดนะคะสี่เลขนี้ต้องมาบนนะคะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งหรือไม่ก็สองตัว สามตัวก็เป็นไปได้นะคะ ก็มาดูที่งวดถัดไปนะคะงวดวันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะแนวทางออกนะคะ หกเจ็ดเก้า หกห้าเก้านะคะหกเจ็ดเก้า หกห้าเก้า บนอย่างเดียวก็จะมีหกห้าเก้านะคะหกห้าเก้า ก็ เก้ามาตัวเดียวนะคะก็ถูกนะคะ ก็ไปต่อที่งวดถัดไปกันเลยนะคะวันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะเลข คงที่ก็ยังเป็นที่หนึ่งบวกสามบวกสี่บวก หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยก็คือหกบวกกับเก้านั่นเอง หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะคะเราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือห้าตัวเดียวนะคะ ไปบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกนะคะ หกบวกกับเลขคงที่สามนะคะสามบวกหกเท่ากับ เก้านะคะ เก้าบวกกับเลขคงที่สี่ สี่บวกเก้าเท่ากับ สิบสามนะคะเราก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือสามนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะก็จะมีสี่ตัวนี้นะคะที่จะมาบนนะคะ ไม่ตัวก็สองตัวหรือว่าจะเป็นสามตัวนะคะ มีห้านะคะ มีหก มีเก้า แล้วก็สามนะคะ เราก็มาดูที่งวดถัดไปกันเลยนะคะ งวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะแนวทางออกนะคะสองเก้าเก้า ศูนย์หกแปด สองเก้าเก้า ศูนย์หกแปดนะคะ สำหรับตัวบนก็จะมีศูนย์มีหกมีแปดนะคะ ของเราที่ติดมาก็คือหกนั่นเองนะคะก็ถูกนะคะงวดนี้ ก็ไปต่อที่งวดวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่กันเลยนะคะเลขคงที่หนึ่งบวกสามบวกสี่บวก หลักร้อย บวกกับหลักหน่วยนะคะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่อีกหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกกับเลขคงที่สามนะคะสามบวกเก้าเท่ากับ สิบสอง ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือหลักหน่วยนะคะก็คือสองนั่นเอง สองบวกกับเลขคงที่สี่ สี่บวกสองเท่ากับ หกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาสี่ตัวนี้มาบนอย่างเดียวนะคะล่างไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะมีแปด มีเก้า สอง แล้วก็หกนะคะ ก็ไปดูผลลัพธ์ในงวดวันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่กันเลยนะคะ วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะแนวทางออกนะคะศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปดนะคะสำหรับตัวบนก็จะมีศูนย์มีห้ามีแปดนะคะ ของเราก็มาแปดนะคะ ก็ถูกนะคะ ก็มาต่อที่งวดวันที่แปดกันเลยนะคะ วันที่แปดเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะก็ เลขคงที่หนึ่งบวกสามบวกสี่บวก แล้วก็หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า เก้าบวกกับเลขคงที่สามนะคะ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือสองนั่นเองนะคะ สองไปบวกกับเลขคงที่สี่ สี่บวกสองเท่ากับหกนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะมีสี่ตัว มีแปดนะคะ มีเก้า สอง แล้วก็หกนะคะ ก็มาดูผลลัพธ์ในงวดถัดไปกันเลยนะคะคืองวดวันที่สิบเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะแนวทางออกนะคะแปดสี่สี่ ห้าห้าหกนะคะ แปดสี่สี่ห้าห้าหกนะคะ งวดนี้ก็ติดหกมานะคะก็ยัง มาบนอยู่นะคะ ส่วนแปดมาล่างนะคะ งวด ก็งวดนี้ก็ถูกนะคะก็ไปต่อที่งวดวันที่สิบกันเลยนะคะ เลขคงที่หนึ่งบวกสามบวกสี่บวก แล้วก็หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะก็ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือหนึ่งนั่นเองนะคะ หนึ่งบวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกกับเลขคงที่สาม สามบวกสองเท่ากับห้านะคะ ห้าบวกกับเลขคงที่สี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้านะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะสี่เลขนี้มาบนอย่างเดียวนะคะก็จะมีหนึ่ง สอง ห้านะคะ แล้วก็เก้านะคะ ก็มาดูที่งวดล่าสุดกันเลยนะคะงวดวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่นะคะ แนวทางออกนะคะสี่สองห้าหนึ่งห้าสาม สี่สองห้าหนึ่งห้าสามนะคะ เกือบมาครบนะคะงวดนี้ สำหรับตัวบนนะคะก็จะมีหนึ่งมีห้ามีสามนะคะที่ติดมาด้วยก็คือหนึ่งแล้วก็ห้านะคะ งวดนี้แอด แอดเน้นให้อยู่นะคะเพราะว่างวดที่แล้วแอดไลฟ์สดก็เลยเน้นให้นะคะว่า ถ้าเลขมาแบบนี้ถ้ามาบนส่วนมากจะมาตัวไหนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะงวดล่าสุดที่แอดลงให้ ก็เน้นให้อยู่ส่วนมากเลยนะคะถ้ามาบนนะคะก็จะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ได้เน้นให้นะคะสองเน้นให้แค่หนึ่งห้าแล้วก็เก้านะคะ ก็มา หนึ่งกับห้านะคะ วันนี้มาสองตัวนะคะมาหนึ่งกับห้าก็ถูกนะคะ ขาดสามตัวเดียวไม่งั้นมาสามตัวครบนะคะ แต่อันนี้สูตรนี้เรา ไม่ได้ทำสูตรจับคู่นะคะสูตรนี้คือสูตร ตัวเด่นนะคะ ก็มาต่อที่งวดวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่กันเลยนะคะเลขคงที่ก็ยังเป็นที่หนึ่งบวกสามบวกสี่บวก แล้วก็หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะ หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะคะหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะคะ สี่บวกกับเลขคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกกับเลขคงที่อีกสามนะคะ สามบวกห้าเท่ากับ แปดนะคะ แปดบวกกับเลขคงที่อีกสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะคะก็เอาแค่เลขท้ายตัวเดียวคือสองนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะคะสี่เลขนี้มาบนอย่างเดียวนะคะล่างไม่เกี่ยวนะคะมีสี่ มีห้า แปด แล้วก็สองนะคะ ก็รอลุ้นนะคะในงวดวันที่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะคะปีหกสี่นะคะ ก็รอลุ้นรอ ชมไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบในการคำนวณสูตรตัวเลขหรือคำนวณสูตรแนวทางนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมา คำนวณสูตรตัวเลขคำนวณสูตรแนวทางมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าสูตรใหม่ๆที่ทางช่องลงให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ